คลิปเสียงนี้เป็นคลิปเสียงสะกดจิตบำบัดทางอารมณ์ มีไว้เพื่อช่วยล้างหรือบรรเทาอารมณ์ลบต่างๆที่เรามี และเมื่ออารมณ์ลบลดลงแล้วหรือหายไปแล้ว เราก็จะสามารถจัดการปัญหาบางอย่าง หรือหาทางออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนน้ำที่ใสก็สามารถมองเห็นตะกอนก้นแก้วได้ง่ายขึ้น มาเริ่มกันเลยนะคะ ต่อจากนี้ขอให้คุณลืมตาเอาไว้ตลอด และเลือกมองไปที่ตรงหน้าจุดใดก็ได้ และเพ่งสมาธิไปกับ3สิ่งที่คุณสามารถมองเห็นได้ทันทีในตอนนี้ อาจเป็นภาพสีบนผนัง หรืออะไรก็ได้ จากนั้นให้โฟกัส3สิ่งที่ได้ยินอยู่ในตอนนี้ โดยให้ตาจับจ้องกับสิ่งเดิมไว้ และตอนนี้ขอให้คุณโฟกัส3สิ่งที่ได้รู้สึกอยู่ในขณะนี้ เช่น รู้สึกอย่างไรกับเสื้อบนผิวตอนนี้ อุณหภูมิในห้องเป็นอย่างไร ร้อนหรือเย็นไหม สัมผัสอะไรได้บ้างที่ปลายเท้า โฟกัส3สิ่งที่คุณได้รู้สึกอยู่ในตอนนี้ และตอนนี้จากที่เพ่งสมาธิไปที่การมองเห็น3จุดให้ลดลงเหลือ2จุด และจากที่เราเพ่งสมาธิไปที่การฟังเสียง3จุด ให้ลดลงเหลือ2จุด และตอนนี้จากที่เราเพ่งสมาธิไปที่การรู้สึก3จุด ให้ลดลงเหลือเพียง2จุด ดีมากค่ะ สุดท้ายตอนนี้จากที่เพ่งสมาธิไปที่การมองเห็น2จุด ให้ลดลงเหลือเพียง1จุด และตอนนี้จากที่เพ่งสมาธิไปที่การฟังเสียง2จุด ให้ลดลงเหลือเพียง1จุด และตอนนี้จากที่เพ่งสมาธิไปที่การรู้สึก2จุด ให้ลดลงเหลือเพียง1จุด เยี่ยมมากค่ะ และตอนนี้ขอให้คุณ จ้องอยู่ที่จุดจุดนั้น และยิ่งคุณจ้องที่จุดจุดนั้นมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเสมือนว่า ยิ่งโดนดูดไปที่จุดจุดนั้นมากขึ้นเท่านั้น และในขณะที่เราสามารถจ้องไปที่ตรงนั้นได้ คุณก็สามารถเพ่งสมาธิไปที่เปลือกตาได้เช่นกันจริงไหมคะ ใช่ และถ้าคุณทำได้ มันแปลว่าเปลือกตาของเรานั้น มันเริ่มรู้สึกหนักมากขึ้น ใช่ค่ะ มันหนักมากขึ้น มากขึ้น และทุกๆครั้งต่อจากนี้ที่เรากระพริบตา มันจะหนักมากขึ้นกว่าเดิม2เท่า ใช่ และคุณก็สามารถทำมันได้จริงไหมคะ ใช่ เพราะคุณก็รู้ว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตา มันเป็นสิ่งที่ดี มันสบาย มันปลอดภัย และมันผ่อนคลาย ลองถามจิตใต้สำนึกภายในของคุณดูหน่อย ว่าตอนนี้คุณผ่อนคลายมากแค่ไหนในเวลานี้ และมันจะสบายแค่ไหน ถ้าคุณสามารถอนุญาตให้ตัวเองหลับตาได้ และคุณก็สามารถทำมันได้ จริงไหมคะ คุณสามารถหลับตาได้หากคุณต้องการ และเพ่งความสนใจไปกับการหายใจของคุณ เมื่อทำได้แล้ว ให้เริ่มหายใจเข้าแล้วนับถึง3และหายใจออกแล้วนับถึง5จากนั้นค่อยๆยืดลมหายใจให้ยาวออกไปอีก คุณจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแบบเป็นธรรมชาติ และเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการผ่อนคลาย เพียงแค่หายใจเข้าแล้วนับถึง3และหายใจออกแล้วนับถึง5 หายใจจากส่วนลึกลงไปในท้อง เพียงแค่ใช้เวลาสั้นๆ ขณะที่หลับตา เพื่อจดจ่อไปที่การหายใจนั้น หายใจเข้านับ 3 และหายใจออกนับ 5 คุณสามารถนั่งตัวตรง และหากอยากผ่อนคลาย เพียงแค่ปล่อยให้ไหล่ลู่ลงเท่านั้น ใช่ จากนั้นปล่อยไหล่ตามสบาย และผ่อนคลาย ลองนึกภาพว่ากล้ามเนื้อใบหน้าของคุณผ่อนคลาย กล้ามเนื้อรอบดวงตาของคุณผ่อนคลาย กล้ามเนื้อริมฝีปากของคุณผ่อนคลาย และเพียงสังเกตการผ่อนคลายทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอก ขา แขน หรือมือของคุณ จากนั้นแค่จดจ่ออยู่ที่การหายใจเข้าแล้วนับถึง 3 และหายใจออกนับถึง 5 ผ่อนคลายให้สุด ในขณะที่คุณยังคงนับเป็น 3 ให้หายใจต่อไปนับถึง 5 ลองนึกภาพตัวคุณกำลังนั่งอยู่ในสถานที่ที่คุณชอบที่สุด ที่ที่คุณนึกถึงแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย และปลอดภัย ถ้าคุณมีภาพนั้นแล้ว ให้หลับตาและจินตนาการตัวเองอยู่ในที่แห่งนั้น ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในที่ที่นั้น คุณบอกหน่อยได้ไหมว่าคุณเห็นอะไรบ้าง บอกหน่อยได้ไหมว่าคุณได้ยินเสียงอะไรบ้างในที่นั้น เยี่ยมเลยค่ะ และคุณบอกหน่อยได้ไหมว่า คุณรู้สึกอะไรบ้างในที่นั้น อยู่ตรงนั้นในที่ที่ให้เรารู้สึกสบายมากๆ ผ่อนคลายเบาสบาย และปลอดภัย สำรวจความรู้สึกภายในของเราหน่อย ว่ามันผ่อนคลายขนาดไหน และให้คุณลองนึกภาพว่าคุณกำลังจะเดินลงบันไดที่สวยงามที่มี10ขั้นอยู่ตรงหน้าของคุณหน่อย บันได10ขั้นนั้นจะนำคุณเดินลงไปยังสถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบ เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย เบาสบาย และหน้าตาของบันไดนั้นขึ้นอยู่กับคุณ อาจทำจากไม้หรือวัสดุอื่น อาจมีราวจับหรือไม่มีก็ได้ ที่แน่ๆ บันไดนั้นสวยงามมาก และทุกก้าวที่เราเดินลง เราจะผ่อนคลายยิ่งขึ้นกว่าเดิม2เท่าทันที กิฟจะนับถอยหลัง 10 ถึง 1 และให้คุณจินตนาการว่าได้ก้าวลงบันไดนั้น และแต่ละก้าวที่เดินลงไป คุณก็จะผ่อนคลายยิ่งขึ้น และทันทีที่คุณถึงขั้นที่3 คุณจะอยู่ในสภาวะผ่อนคลายสุดๆ เหมือนเวลาที่คุณกำลังตื่นมาในยามเช้า ที่คุณผ่อนคลายและกำลังเลือกว่าจะนอนหลับต่อหรือจะลุกออกจากเตียงดี ใช่ เมื่อนับถึง1คุณจะสามารถอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนเหมือนตอนหลับได้เลย 10 ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าทั้งหมด ตา คิ้ว กราม ปาก และดิ่งลึกลงไปอีก 9 ผ่อนคลายกว่าเดิม ไหลลงดิ่งลงล่องลอย ลงในภวังค์อย่างเบาสบาย 8 ผ่อนคลายกว่าเดิม2เท่า ให้กล้ามเนื้อแขนเราเหลว เหมือนน้ำแข็งที่ละลายเป็นน้ำ 7 6 5 4 3 ผ่อนคลายยิ่งขึ้นไหลลงดิ่งลงล่องลอย ลงในภวังค์ลึกขึ้นกว่าเดิม2เท่า 2 ผ่อนคลายมากขึ้น 1 ลึกลงไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายที่สุด และหลับ ในขณะที่คุณกำลังผ่อนคลายและเบาสบายอยู่ตรงนั้น ขอให้คุณหันฝ่ามือขึ้น และวางฝ่ามือของคุณไว้บนหน้าตักทั้งสองข้าง และจินตนาการว่ามีลูกบอลลอยปรากฏขึ้น มาหยุดวางบนฝ่ามือขวาของคุณ ลูกบอลนี้เป็นลูกคริสตัลใสๆที่มีคุณสมบัติพิเศษ มันสามารถดูดซับความคิด อารมณ์ลบๆ และความทรงจำที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้ นึกถึงสภาวะอารมณ์ที่เราต้องการให้ดูดซับมันออกไป และให้ลูกบอลลูกนี้ดูดซับมันออกมาจนกว่าจะหมดเกลี้ยง ใช่ และคุณอาจสังเกตสีของลูกบอลที่เปลี่ยนไป ลองสังเกตมันดูหน่อยค่ะว่าลูกบอลลูกนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไร ถูกต้องเลยค่ะ ดูดซับมันออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าจะเต็ม เมื่อเต็มแล้ว ให้ลูกบอลลูกนั้น ลอยขึ้น และเลื่อนไปทางขวามือ และคุณจะสังเกตลูกบอลลูกที่สอง ที่มันค่อยๆลอยปรากฏขึ้นและมาหยุดอยู่บนฝ่ามือขวาของคุณ แล้วให้ลูกบอลลูกนี้ช่วยดูดซับอารมณ์ลบ ความคิดลบๆ และความทรงจำที่ไม่พึงประสงค์นั้น ออกไปจนกว่าจะหมดเกลี้ยง ใช่ แล้วคุณอาจจะสังเกตสีของลูกบอลที่เปลี่ยนไป ลองสังเกตมันดูหน่อยค่ะว่าลูกบอลลูกนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไร ถูกต้องเลยค่ะ ดูดซับมันออกมาเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม และเมื่อเต็มแล้ว ให้ลูกบอลลูกนี้ ลอยขึ้น และเลื่อนไปทางขวามือของคุณ และคุณจะสังเกตลูกบอลลูกสุดท้าย ที่ลอยปรากฏขึ้น มาหยุดวางบนฝ่ามือขวาของคุณ ให้ลูกบอลลูกนี้ ดูดซับมันออกมา จนกว่าจะหมดเกลี้ยง ใช่ และคุณอาจสังเกตสีของลูกบอลที่เปลี่ยนไป ลองสังเกตดูหน่อยค่ะว่าลูกบอลลูกนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไร ถูกต้องเลยค่ะ ดูดซับมันออกมาเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ดีมากค่ะ และตอนนี้ให้ลูกบอลลูกนี้ลอยขึ้นและเลื่อนไปทางขวามือ และตอนนี้ให้เรา มองมาที่ลูกบอล3ลูก ที่อยู่ทางด้านขวามือของคุณ และผลักมัน ให้ลอยออกไปไกลๆ 10 เมตร 100 เมตร 1 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร 100 กิโลเมตร และระเบิดให้มันหายไปเมื่อนับถึง 3 1 2 3สำรวจความรู้สึกในตัวหน่อยว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร มันเบาขนาดไหน และตอนนี้ขอให้คุณสังเกตลูกบอลลูกใหม่ ที่มาจากทางซ้ายของคุณ มันเป็นลูกบอลแห่งความรู้สึกดีๆ ลองสังเกตมันดูหน่อยค่ะว่าลูกบอลลูกนี้เป็นสีอะไร และให้เราค่อยๆเติมความรู้สึกดีๆเหล่านั้น เข้าไปในลูกบอลจนกว่าจะเต็ม เยี่ยมมากค่ะ แล้วตอนนี้ให้ลูกบอลที่ดีลูกนี้ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรา ลอยไปด้านหน้า และขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่มากขึ้น ใหญ่พอที่จะเข้าไปข้างในได้ และเมื่อนับถึง3ให้คุณก้าวเข้าไปในลูกบอล และสัมผัสกับความรู้สึกดีๆเหล่านั้น มันจะหล่อหลอมไปทั่วตัวคุณจนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว 1 2 3 เข้าไปในลูกบอลค่ะ และเมื่อคุณอยู่ในลูกบอลลูกนั้น คุณสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆในตัวมากมายเลยจริงไหม และขอให้คุณลอยสูงขึ้น สูงขึ้น เหมือนคุณได้ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น เบาขึ้น เบาขึ้น จนมาอยู่ในระดับก้อนเมฆ และลอยขึ้นอีก ลอยขึ้นไปอีก จนสามารถเห็นโลกได้ทั้งใบ ลอยขึ้นอีก และลอยขึ้นอีก จนเห็นหมู่ดาวทั้งกาแล็กซี เป็นล้านล้านดวง จับจ้องความสวยงามตรงนั้นสักพักหนึ่ง และมองหาให้เจอว่าดาวดวงไหนคือดาวที่สวยที่สุด และมันเป็นดาวที่มีคุณค่ามากที่สุด เป็นดาวที่เรารู้สึกเลยว่ามันสำคัญมากที่สุด คุณสามารถมองเห็นดาวดวงนั้นได้ไหมคะ และถ้าเห็นแล้ว ให้คุณลอยเข้าไปที่ดาวดวงนั้น แล้วดูดีๆหน่อยว่าในดาวดวงนั้นมีคุณสมบัติอะไรพิเศษที่มันมีอยู่ในตัว ที่ทำให้มันมีค่า มันสำคัญ และมันช่างสวยงามขนาดนี้ ถามจิตใต้สำนึกดูหน่อยว่า ดาวนี้หมายถึงอะไร ให้จิตใต้สำนึกเป็นตัวบอกคุณหน่อย และต่อจากนี้ให้คุณล้อมรวมเป็นเนื้อเดียวกับดาวดวงนั้นเมื่อนับถึง 3 1 2 3 ล้อมรวมเข้าไปเป็นหนึ่งในทันที และเก็บทรัพยากรทั้งหมดในนั้น มันจะเป็นความคิดที่ดี ความเชื่อที่ดี ความรู้สึกที่ดี หรือคุณสมบัติที่ดี ให้มันเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกับตัวคุณในตอนนี้เลย และตอนนี้ลองสัมผัสตัวเองหน่อยว่าคุณรู้สึกดีขนาดไหน และให้คุณเก็บรักษามันเอาไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณ ล็อกมันไว้เลย เพราะทุกครั้งที่คุณเพียงหลับตาและนึกถึงที่แห่งนี้ และพูดว่าผ่อนคลาย คุณก็จะสามารถดึงความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้ทันทีเลย และคุณก็สามารถลองทำดูในตอนนี้ได้เลย ใช่ คุณสามารถสัมผัสกับมันได้ไหม และตอนนี้ขอให้คุณจินตนาการถึงตัวเองในอีก3วันข้างหน้า ที่คุณสามารถจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี และมีชีวิตแบบที่คุณต้องการได้ คุณเห็นตัวเองในวันนั้นได้ไหมคะ ใช่ และขอให้คุณจินตนาการถึงตัวเองในอีก3เดือนข้างหน้า ที่คุณสามารถมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ คุณเห็นตัวเองในวันนั้นได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ และขอให้คุณจินตนาการถึงตัวเองในอีก3ปีข้างหน้า ที่คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณฝันเอาไว้เลย คุณเห็นตัวเองในวันนั้นได้ไหมคะ ลอยเข้าไปอยู่ในร่างของคนคนนั้นในตอนนี้เลย ถูกต้อง และต่อจากนี้ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสุข ความมั่นใจ ความรู้สึกที่มีคุณค่าในตัวเอง เพราะเราเชื่อว่าเราทำได้ จริงไหมคะ ลึกๆเรารู้ว่าทุกความสุขและความสำเร็จเป็นไปได้ และมันจะได้มาแบบง่ายๆ เพราะเรารู้ว่าเพียงเราตัดสินใจจริงจังที่จะทำอะไร โอกาสเหล่านั้นจะวิ่งเข้ามาหาเราในทันที ทุกอย่างนั้นก็จะเป็นจริงตามที่เราฝันเอาไว้เลย เพราะเราคือคนจริง เราคือคนที่เกิดมาเพื่อเล่นเต็มร้อย ต่อจากนี้ทุกอุปสรรคที่เราท้าทายจะกลายเป็นเรื่องเล็ก ทุกปัญหาจะกลายเป็นเรื่องตลก เพราะว่าชีวิตของเรายิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหา ชีวิตเราตอนนี้และต่อจากนี้เต็มไปด้วยความสุขและความรัก และทุกๆวันต่อจากนี้เราจะรักตัวเองได้มากกว่าที่เคย และรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นจนความรักของเราล้นออกมา จนส่งต่อให้คนรอบข้างได้อย่างสวยงามและเมตตาสุดๆ ดังนั้นจากนี้เราจะใช้ชีวิตด้วยความรักที่จะใช้ชีวิตของเราในแบบของเรา เพื่อให้เราเป็นเราที่ยอดเยี่ยมที่สุดต่อจากนี้และตลอดไป และต่อจากนี้ทุกปัญหาที่เราเคยเจอ เราจะสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆ ง่ายจนคุณมั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถจัดการมันได้ 100% เลยจริงไหมคะ และต่อจากนี้จะนับ 1 ถึง 10 และเมื่อถึง 10 คุณจะกลับมาอยู่ในห้องนี้อย่างสดชื่นและตื่นตัวและเฟรชสุดๆ 1 สัมผัสถึงความรู้สึกในตัวตอนนี้หน่อยว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไร 2 3 4 ตื่นตัวมากขึ้น และฟังเสียงรอบข้างนอกเหนือจากเสียงนี้ คุณได้ยินเสียงอะไรบ้าง 5 6 7 ตื่นตัวมากขึ้น สัมผัสถึงอากาศที่อยู่รอบๆใบหน้าของเรา รอบแขนของเรา 8 9 และ 10 ในเวลาของคุณในวิธีการของคุณ ค่อยๆกลับเข้ามาในห้องนี้ รู้สึกสดชื่น เฟรชสุดๆ ตื่นตัว มีพลังเต็มเปี่ยมไปด้วยสติ พร้อมกับเข้ามาเรียนรู้กันในตอนนี้ และลืมตาได้ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ